สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูนะคะ คุณครูมาเล่านิทานเรื่องกอด หนังสือนิทานชุด อ่านอุ่นรักสำหรับเด็กอายุศูนย์ถึงสามปี กอด เรื่องปรีดาจันยาจันทร์ ภาพ ณัฐรดากิตติคุณเดชา กอด ปันจำได้ว่า ตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆ เวลาตกใจร้องไห้จ้า แม่รีบมาหา แล้วกอดปันเอาไว้ ปันจำได้ว่าตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆ เวลาหกล้มร้องไห้จ้า พ่อจะรีบมาหาแล้วกอดปันเอาไว้ เวลาปันขี่จักรยานล้ม เจ็บขา ปันร้องไห้ พี่ปอนจะรีบมาหาแล้วกอดปันเอาไว้ เวลาไปโรงเรียน ปันร้องไห้คิดถึงบ้าน คุณครูจะรีบมาหาแล้วกอดปันเอาไว้ เวลาเห็นเพื่อนร้องไห้ ปันจะรีบเข้าไปหาและกอดเพื่อนเหมือนกัน ความทรงจำที่ได้รับจากประสบการณ์ในวัยเด็ก และฝังรากปักลึกในความคิดและจิตใจของเด็กทุกคน สัมผัสแห่งรักอันอบอุ่นที่ได้รับจากอ้อมกอดของพ่อ แม่ ครู หรือผู้ใหญ่ในครอบครัว นอกจากจะส่งผลทางบวกต่อพฤติกรรมในวัยเยาว์ และสอนให้เด็กเรียนรู้ที่จะส่งต่อความรักที่ได้รับให้แก่ผู้อื่นแล้ว ยังเป็นความทรงจำที่สร้างพลังให้แก่การเจริญเติบโตของเด็กๆไปตลอดชีวิต ยามต้องผ่านพบกับอุปสรรค ความยากลำบากหรือความท้าทายใดๆ ความทรงจำที่ดีเหล่านั้นจะเป็นภูมิคุ้มกันให้พวกเขาผ่านพ้นภัยไปได้เสมอ มากอดเด็กๆทุกๆวันกันนะคะ วันนี้คุณครู สวัสดีค่ะ